มานา อัตถังโส อุตรัญจานิสราชากุเวโรตปัสสะสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตเป
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พระเหรียญ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ งดงาม ชัดเจน เป็นสิริเป็นมงคล ศักดิ์สิทธิ์มานาน มีประสบการณ์มานานหลากหลายเรื่องราว องค์นี้องค์นี้องค์นี้แบบนี้ นำมาให้ชมกันต้องบอกว่า ต้องบอกว่า เป็นพระที่ผม บิ๊กแอ๊ดสะสมไว้ได้มาจากกรณีต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นการไปสัมภาษณ์เสียงดังคนดัง คนใจดี ผู้ที่มีความรู้เรื่องราวของพระเครื่องต่างๆมากมาย สัมภาษณ์แล้วท่านเหล่านั้นหรือหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ทุกๆองค์ที่รายการบิ๊กแอ๊ดได้ไปสัมภาษณ์ท่านท่านก็มอบมาให้นะครับ ผมจึงนำมานะครับให้ชมกันในรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเพื่อเป็นสิริเป็นมงคลสืบพระศาสนาระลึกนึกถึง วัดวาอารามต่างๆระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ระลึกถึง องค์บรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้สร้าง พระ รุ่นนี้หรือที่ได้มอบพระรุ่นนี้แบบนี้ ที่มีประสบการณ์เรื่องฤทธิ์มากมาย นี่ขณะที่พูดอยู่นี้ก็ต้องบอกว่าขนลุกสู้สู้นะครับ ปลื้มปิติใจมากๆนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์ จากการอ่านประวัติหรือทราบประวัติ หรือที่ท่าน เล่าให้ฟัง เป็นสิริมงคลนั้นต้องบอกว่าโห โอ้โหโอ้โหสุดยอด นะครับเป็นปาฏิหาริย์ที่ ได้ชื่นใจขนลุกขนชันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆนะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ด้านข้างด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง เรียกว่าน้อมใจกายวาจา ตั้งมั่น นะครับนำมา บูชาสืบอายุพระพุทธศาสนากันอย่างด้วยความศรัทธาตั้งใจครับ เป็น มงคลกับทุกท่านแน่นอน นะครับ ผมพูดมานี่ไม่มีสคริปต์เลยนะครับ ตั้งใจกล่าวคำ บูชานะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้ง นะครับยกขึ้นอธิษฐานบูชา นะครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วแม่ ขนลุกสู้ๆเลย นะครับ นะครับปุ๊บวาบปุ๊บวาบเลยทีเดียวอันนี้ก็ นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ นะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะครับ นะครับหลายท่านมีประสบการณ์ก็จะเชื่อหลายท่านที่มีบูชาไว้ ก็จะพูดเหมือนเหมือนกับ บิ๊กแอด นี่แหละครับประสบการณ์มากมาย นะครับแต่เรื่องราวบางตอนบางช่วงเป็นแบบนี้ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่งแหม เหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัวและเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ฟังแล้ว <laughs> อาจเกิดประโยชน์บ้าง นะครับไม่มากก็น้อยหวังไว้อย่างนั้นนะครับปีรอยยิ้ม มีความเป็นสิริมงคลให้กันเสมอๆองค์นี้นะครับพิมพ์นี้แบบนี้ ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยม เป็นที่ประจักษ์กันมานานเป็นที่ประจักษ์กันมา แบบปีประสบการณ์มา หลายครั้งหลายครั้งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สมความปรารถนา อะไรเป็นสิ่งที่ดีๆ ขอให้ท่านพบในสิ่งนั้นนะครับ แม่ เรื่องราวข่าวดี รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่ลืมไม่พลาดครับ นำมาฝากทุกท่านเช่นเคย เช่นเคย นะครับ และประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ